รวนหมูใส่น้ำไปหน่อยนึง หมูสับนี่นะเจ้า หมูสับนี่นะคะ รวน รวน รวนให้มันสุกค่ะ รวนให้มันสุก รวนจนกว่ามันจะสุก หลังจากรวนหมูแล้วนะเจ้า รวนหมูให้มันสุกเลย หมูสับเนาะ มันสุกเลยเจ้า เราก็มาพักไว้ เครื่องปรุงก็มีหมูสับ แล้วก็ถ้าไผมักเปรี้ยวก็ใส่มะนาวแหม ต้องล้างมือนะเจ้า เชฟต่ายจะล้างมือตลอดเวลาเลย มีน้ำล้างมือไว้เลยเจ้า เพราะว่ามันบ่ได้ผ่านความร้อนเครื่องพวกนี้เนาะ หอมแดงซอย พริกซอย ต้นหอมผักชีซอย แล้วก็สะระแหน่ แล้วก็ที่สำคัญบะม่วงนะเจ้า บะม่วงดิบก็ได้สุกก็ได้ อันนี้เชฟต่ายเอาบะม่วงเหิม และที่สำคัญข้าวคั่วเชฟต่ายจะคั่วเอง เอาข้าวเหนียวมาคั่วแล้วก็ตำเอานะเจ้า น้ำตาล ตัดน้ำตาลใส่ให้หน่อยเนาะ น้ำตาล แล้วก็พริกป่นเนาะ พริกป่นนี่แล้วแต่ไผชอบนะเจ้า เพราะเชฟต่ายจะใส่พริกขี้หนูซอยให้ อันนี้ก็ตามใจไผมักเนาะ แต่ถ้าเป็นแซ่บๆ แล้วต้องใส่ค่ะ ชูรส แซ่บๆ มันต้องใส่ มา เอามาเยียะกั๋นเนาะ <coughs> น้ำป๋า ง่ายๆ เจ้า ใส่น้ำป๋า 1 จ้อนก่อน ล้างมือเสร็จ บีบมะนาว ที่จริงมะนาวบ่ต้อง ถ้าไผมักเปรี้ยวเนอะถึงใส่ เชฟต่ายมักเปรี้ยวเนาะ เพราะว่าเฮาจะมีบะม่วงตี้มันส้มๆ อยู่แล้วเนาะ เจ้า เอาคนเครื่องปรุงหื้อเข้ากั๋น แล้วเฮาจะเอาหมูสับมาใส่นะเจ้า หมูสับตี้คั่วไว้เนาะ ใผจะใส่เต้าใดก็แล้วแต่ชอบ หมูสับตี้เฮารวนไว้มันจะมีน้ำตวยเนาะ นี่ ก็เอาน้ำมันใส่ไปตวยเจ้า นี่จะก็คนทุกอย่างที่เรา ผสมแล้วเข้าไปปรุงแล้วเข้าไปเนาะ คนให้มันเข้ากันเจ้า อันนี้ข้าวคั่วที่เราคั่วไว้เสร็จแต่จะใส่1จ้อนก่อน เสร็จเราจะจิ้ม เอาช้อนจิ้มก่อน ว่ามันรสชาติที่เราคลุกไว้คั่วไว้มันเป็นอย่างไรเนาะ ก็ใส่เครื่องปรุงที่เตรียมไว้ลงไปเลยเจ้าหอมแดงเนาะ พริกหั่นต้นหอมหั่นแล้วก็ที่สำคัญมะม่วงเจ้า แล้วก็ต้นหอมผักชี จะใส่ข้าวคั่วลงไปแหม หอมหอมเจ้า ไผ่มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดเผ็ดได้ตามใจชอบเปรี้ยวๆได้ตามใจชอบเนาะ แต่นี่เชฟตายจะเคี่ยวกินพริกขี้หนูที่เขาซอยไว้หั่นไว้ตัวเจ้า ชิมกัน อร่อย มากมาก เราจะเอาใส่จานได้เลยเนาะ จะห้องว่าอย่างก้อยหมูสุกเจ้า บางคนก็จะญาติดิบเนาะ ก้อยหมูใส่มะม่วงคล้ายๆลาบเลยเจ้า หอมหอมข้าวคั่วเจ้า ได้ละเจ้า ก้อยหมูใส่มะม่วง ยุคโควิดเจ้า เข้าสู่การกักตัววันที่ 7 เจ้า ก็อยากกินอย่างเผ็ดๆส้มๆเนาะ แต่เราต้องย่าเองเนาะ หน้านี้ ไว้ปะกันใหม่คลิปหน้านะเจ้า สำหรับคลิปนี้เชฟตายก้อยหมูสุกใส่มะม่วงเจ้า เป็นอาหารอีสานเนาะ ก้อยหมูใส่มะม่วง ภาษาไทยก็ ทำตามตัวได้นะเจ้า เครื่องปรุงก็แล้วแต่ความมักความชอบว่าจะเอาเผ็ดเอาเปรี้ยวแค่ไหน ปะกันใหม่คลิปหน้าเจ้า สำหรับวันนี้ไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า